คนเราจะกลับไปคืนดีกับคนเก่าได้ไหมอ่ะ เป็นไปไม่ได้ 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 อ่ะเอาเขียวเป็นตัวอย่างเขียวจะไปดีกับหมอไหม กูเกลียดมันเลยอ่ะจริงเหรอกูเกลียดเขากูเกลียดหมอเลย คิดดูหมอแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ทั้งชีวิตจริงนะในออนไลน์นะกูไม่สนใจเลยอ่ะมึงคิดดูเอากูเกลียดหมอไปเลยอ่ะ หรือว่าอ่ะเอาเดือนที่แล้วนะเดือนสิงหา ที่น้องที่ แอบมีแอบไปนอนกับผัวตั้ง6 เดือนอ่ะเอาไหมไม่หรืออีน้องอีกคนหนึ่งอ่ะที่7 วันอยู่ดีๆไปจูบกับผู้ชายคนใหม่เลย7 วันเปลี่ยนไปมึงจะไปคืนไปตื้อเขาเพื่อเอาเขากลับมาไหม เขาเอาจิมมี่ไปจิ้มกับบิกาจูของผู้ชายคนใหม่แล้วอะแบบ ก็เหมือนกันอ่ะก็เหมือนกันกับผู้หญิงอ่ะผู้ชายอ่ะเอาปิกาจูไปจิ้มของจิมมี่ผู้หญิงคนใหม่มันคือสัญญาใจใหม่แล้วอ่ะ เรากลายเป็นสัญญาเก่าอ่ะก็คือแบบมันก็ต้องจบแล้วอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เว้ยเป็นไปไม่ได้ เออ